ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับตัว The Wraith อีกแล้วเนาะโดยเซต perk ที่ผมจะนำมาเล่นในวันนี้เนี่ยเป็นเซต perk ที่โคตรจะ OP มากๆสำหรับตัว The Wraith เนี่ยเนาะโดย perk แรกเนี่ยเป็น perk Make It Your Choice เนาะของเจ้าตัว The Pig คือความสามารถของมันเนี่ยคือเมื่อเราแขวนรอดชีวิตแล้วเราวิ่งออกมาห่างๆระยะรัศมี 32 เมตร จากเสาที่เราแขวนเซอร์แล้วผู้รอดชีวิตคนใดก็ตามที่วิ่งมาดึงเพื่อนอ่ะคนคนนั้นจะติดสถานะปลอดกำบังเป็นเวลา 60 วินาทีซึ่งมันนานมากแถมตัวเราก็แบบเวลาล่องหนแล้วก็วิ่งไวโคตรๆคือยังไงก็ตีคนนั้นล้มได้อะส่วน perk ที่ 2 คือเป็น perk ต้องแสงดาราของเจ้า The Trigger เนาะหลายคนคงจะรู้ความโกงของ perk นี้แล้วคือ เมื่อเราทำการแบกผู้รอดชีวิต แล้วมีผู้รอดชีวิตคนใดที่อยู่ในรัศมีแสงหัวใจของเราอะคือพวกเขาจะติดสถานะปลอดกำบัง แต่ถ้าเราแขวนหรือวางผู้รอดชีวิตคนที่แบกอยู่อะสถานะปลอดกำบังจะอยู่ไปอีกประมาณ 30 วิเนาะซึ่งมันก็นานพอที่เราจะได้หวดพวกชอบบูลลี่ผีได้นิดนึงอะ <laughs> ส่วน perk ที่ 3 ก็ perk กระสับกระส่ายเนาะเอามา combo กับต้องแสงดาราความสามารถของมันก็เข้าใจได้ไปอย่างอะคือเมื่อเราแบกผู้รอดชีวิตแล้วเราจะเดินไวขึ้นแถมเพิ่มรัศมีแสงกุญแจขึ้นอีก 12 เมตรนะคือให้ perk ต้องแสงดารามีรัศมีที่ไกลขึ้นอีกนิดนึงอะส่วนอันสุดท้ายก็อุ้งมือมังกรอะเป็น perk ของ The Blight เนาะความสามารถของมันก็เข้าใจได้ง่ายๆคือเมื่อเรากระทืบเครื่องปั่นไฟแล้วอะแล้วภายใน 30 วิน่ะหลังจากกระทืบถ้ามีเซอร์มาแตะเครื่องเขาจะติดสถานะปลอกกำบังแล้วก็กรีดออกมาให้เรารู้ตำแหน่งด้วยเนาะคือเอามาแบบว่ากันพวกชอบแบบวิ่งเนียนๆมาปั่นไฟตอนที่เราแบบไปที่อื่นอย่างเงี้ยก็โอเคผมว่าผมพูดมามากพอแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันในเกมกันได้นะครับ Let's go ความวุ่นวาย ด่านนี้โคตรกว้าง ผมจะทำยังไงให้แบบ เขาติดปากกำบังผมได้ไหมเนี่ยก่อนอื่นก็วิ่งไปหาคนก่อนเลยผมไม่มีกั้นเครื่องนะแต่เนี่ยคือน่าจะเป็นอะไรที่แบบ ทุลักทุเลมากอะมีใครไหม ไม่มีเลย น่าจะอยู่เครื่องนี้แหละ นี่ไง หวัดดีเม็กมันไปไม่ได้นั้นนะ <laughs> อุ้ย เมาเร็วมาเร็วกันไป จัดไม้ได้มาดิ ไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นนะไม้อะ ทำไมจังหวะที่คนลงไม่ลงวะนะ มีไปอีกรอบปะ จะเข้าไม้วะนั่นอะไรน่ะ ไม่ให้โดดอะ อะไรวะอะไรจะแบบอยากส่องไฟขนาดนั้นวะน่ะ
Hello, motherfucker.
ห่วยทำไมจับหลังมัน นานขนาดนั้นวะน่ะ <laughs> มา เดี๋ยวไฟข้างในเขาติดอะไรนะ ปอกกำบังมันอยู่อ่ะคนเนี้ยจำได้ขึ้นใจ ทันปะวะเนี่ยลองดูก่อนนะ เฮ้ยไฟฉายหลอดแดงชี้โคตรสุด ได้ละ เอาหายเลย เก็บอะไรอ่ะปล่อยก่อนได้ไปไล่คนนั้นกัน ใจเย็นเพื่อน อุ้มเลย ไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เฮ้ยคนอยู่นี่อื้อเลยว่ะ โอเคฮะรีบวิ่งกันให้เขาแบบ ติดไม่อยู่ช่วยเราก่อนนะ ได้ปะเนี่ยเอ้ยโหโคตรไกล ลงไม้ว่ะ <laughs> นี่ไงเคสเป็นคนดึงอะไล่เคสดีกว่า เคสหายนี่ไงเคส สวัสดีเพื่อน
Yeah, boy.
ฟาดหลังไปกัน มีใครอยู่แถวนี้ปะเนี่ย นี่ไง ไอ้นั่นคือแบบ โคตรจะเซียน ไปเนี่ยละ หายเลย นี่ไงเจอละ มาเขาติดปังบังหมดละ จะเอาไงต่ออะ วิ่งไปโซนอะไรวะน่ะแมทเอลทีแมททึบเหรอ นี่ไงเพื่อน <laughs> เฮ้ยทำได้ไง เฮ้ย ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นี่หว่าตอนแรกก็ประเมินเขาว่าเขาน่าจะแบบเป็นคนที่แบบโคตรจะคมอะไรอย่างงี้ <laughs> ได้อยู่ผมว่ามันเป็นเซต perk ที่แบบว่า มันไหลได้เรื่อยๆเลยอะ ทุกคนนี้ก่อนนะ คือตั้งแต่เริ่มมาผมยังไม่ได้ใช้แบบอุ้มมือมังกรเลยนะเนี่ยไอ้ลิโก้เพลินๆหวัดดี เชเอาเจ๊กมั่งดีกว่า ไม่มีไม้เพื่อนแถวเนี้ยข้างในมีไม้อยู่ฮะ เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ <laughs> อันนี้ก็แบบเลือกที่โดดหน้าต่างใช่เคสช่วยหน่อย คนนั้นจะตายแล้วนะ นี่ไง หาเคสต่อเลยฮะไหนแล้ววะเนี่ย หวัดดี <laughs> มา หมดสุด คนนี้ผมไม่รู้ว่ามีอะไรนะลูกเองก่อนนะแต่ลองตีเขาล้มก่อนนะ ไฟฉายยี่ห้อเลยเนี่ย ฝืนเกินคือแบบส่องได้ทีเดียวแล้วแบบไล่ใจมากอะ ก็จะเอาให้ได้อย่างเงี้ยกลับไปหาเจ๊ก่อนนะนี่ไง มีคนดึงมาละจำไม่ได้ว่าล้มไหนอะ น่าจะ regroup กันอยู่แหละ นี่ไง ไล่เม็กดีกว่าผมเห็นตำแหน่งของเจ๊กละเนี่ยเขาต้องอยู่ตรงนั้นแหละเขาไม่มาหรอก นี่ไง เฮ้ยโอ้โหจะขวางหน้าต่างก็หน่อยไม่ได้ คนนี้ไรวะวิ่งโคตรไว ดึงเพื่อนไหม
Hello.
เฮ้ย โอ้โหนะลูกเองไม่ใช่เจ๊กมาช่วย มา ซ้ายขวาป่ะ <laughs> จริงผมติดเล่นอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย ไม่งั้นมันไม่จบไปสิ้นสักทีเห็นป่ะลุกกันมาหมดละ เอาเจ๊กมั่งดีกว่า คิดว่าแทงหลังไม่น่ามีนะ ลองดูก่อนนะ ไอ้ลูกมันหมดแล้วอะ โอเคให้เขาติดอะไรนะ perk ต้องใส่เราไปมันก็ไม่มีประโยชน์เลยอะ เรามาหวัง perk ตะเกียงดีกว่าไอ้เขามีคนตะกิด ตอนนี้ไม่มีใครได้ปั่นไฟอีไงจะไว้คนที่แบบตัวแสบเลยอะ คือตอนแรกทำไปแสบมาก อีตายากว่ะโคตรจะสวย นี่นแหละ ไอ้ อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกไหลวะเนี่ย ใครดึงอะน่าจะเป็นเคสอะฮะดึงอะ เอาคนนี้มั่งดีกว่าไอ้เขาหนีปั่นไฟว่ะ เขาแบบ ไม่หงไม่หิวกันแล้วอะมาเพื่อน คืออยากรู้ว่าเขาจะหนีไปฮิวกันไหมหรือไม่แบบน่าจะกลัวหมดแล้วไม่ยอมฮิวละสวัสดีเพื่อน ออกไปได้นะอย่างเงี้ย <laughs> กวักมือเลยวะ <laughs> ไล่แขวนกัน ผมไปเล่นกันดีๆอะ ไหนแล้ววะ เมื่อกี้โดดนี่ไงเดี๋ยวไว้ คันนี้ตายนะแต่เขายังแบบอยากจูกอยู่อะ อยากแก้สถานการณ์ให้เพื่อนเนี่ย หมุนตัวโชว์รอบหนึ่งอะ ไม่ได้เก่งเลยดีกว่ารอแทงหลังเขาหมดนะ เสียดายอะ คือแบบอยากใช้เปิดกำบังบ้างอะ เขาไม่ยอมฮิวกันแล้วอะ เอาดิจะโยนเกมแล้วอะ โดดหน้าต่างไหม ยังไงก็ต้องโดดแหละ ไล วิ่งโคตรไว เฮ้ยเอาว่ะเคสฮิวตัวเองละ ผมไล่แบบ นี่ไงเจอเคสละ เคส ผมมีแผนละ ดึงเพื่อนดิ เคสมา เรามาลงสักตั้งหนึ่ง มาให้เขาแบบ ติดกำบังไป ปล่อยนะ เขาน่าจะติดแล้ว เอาวะวิ่งมาเล็ก มาเพื่อนได้เพื่อน ไม่มีไม้อยู่ฮะน่าจะล้มไม้ เฮ้ยไม่ล้มว่ะ <laughs> หมา เหลือแต่ไปคนสุดท้ายอะ คือผมจะให้พวกเขาแบบนอนแห้งกันนั้นยาวๆเนี่ย เอาดิไอ้ ไม่ยอมดึงเพื่อนด้วยนะ ไอ้หลอกโดดว่ะ โคตรเท่ มาเพื่อน นอนตรงนั้นไป <laughs> คือเขาไม่อยากรอแล้วอะออกไปเลย โอเคจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาแขวนคนนั้นเท่าไหร่ ใครออกนะน่าจะเป็น อะไรนะน่าจะเคสนะฮะออก แต่ตอนนี้ติดปัญหาอย่างเดียวคือผมจำไม่ได้ผมตีเมกล้มไหนป่ะคนที่ออกนี่เป็น อ๋อคนที่ออกเป็นเมก ถ้างั้นเคสก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยบ้านเล็กเอาหาย หายเฉย อะไรวะเนี่ยใช่ปะเนี่ย คนที่คานตอนนี้เป็นใครเนี่ยเป็นเคส ผมตีเขา ล้มบ้านเล็กแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าไปคานเจอหลุมอะไม่เอานะดวงจะดีกันไปนี่ไงโอ้โหหาตั้งนานกว่าจะเจอ โอเค เฮ้ยนี่ไงเสาอยู่ใกล้อะ <laughs> ผมว่ามันก็เป็นเซต perk ที่ ค่อนข้างลงตัวแหละ แต่มันจะแบบค่อนข้างเลอะเทอะหน่อยในบางช่วงอะ <laughs> หาหลุมไม่เจอ <laughs> ก็ จีๆครับผม อีรอบนี้ลงฆ่าสัตว์เน่าเหม็น คือมันปรับใหม่มามัน ก็ไม่ได้กว้างในขนาดนั้นนะแต่ลองดูก่อนนะ แต่มันก็ยังกว้างเดียวแหละที่จะให้เขาติด ปากกำบังของอะไรนะต้องแสงดาราลองฝืนดูก่อนนะ ไม่รู้ได้ปะ <laughs> ไม่รู้ตาที่จะได้เหมือนตาเมื่อกี้ไหมนะนี่ไงโหโคตรสุด คือเกิดมาได้จุ่มเครื่องกันทนหน้า มา72ว่ะ ผมต้องเอาเขาตะล้มแบบโซนนี้ให้ได้อะ จะวิ่งฉีกไหม เฮ้ยบนร่องหูว่ะ เฮ้ยหลอกโดดโคตรเท่ โดดไหนเอ๊ะ เฮ้ย โคตรเท่ เมื่อกี้แบบ ผมลกเลยนะรีบกดเกินอะ <laughs> เฮ้ยปั่นได้โคตรสุดอะ มา นี่ไงคนอยู่กันอื้อเลยลองฝืนดูก่อนนะ ลองแบบลากไปให้ไกลสุดอะให้เขาแบบติดปอกกำบังกันให้หมดเช่นแบบตรงเนี้ย น่าทันอยู่ ทันปะ ไม่มีใครอยู่ไกลแล้ว แต่คิดว่าน่าอยู่แมตช์นี้กันแหละ นี่ไง ไม่ใช่ นี่คนนี้แหละน่าจะติดอะ ไปลองดูก่อน <laughs> ติดด้วยวะ นี่คนนึงติดไหม ไม่เคย <laughs> มาคนสุดท้ายคนนั้นจิว เขาติดไม่อยู่ชอยด้วยนะหมาเกมไวปะ ลองดูก่อนนะ ไม่รู้ได้ปะ นี่วิ่งเข้าที่โลกอย่างนี้ได้แบบเข้าทางเลยอะ ฟาดหลังไปกัน มาเมกคนสุดท้าย นี่ไงผมเห็นละ คือเซต perk นี่เป็นอะไรที่แบบถ้าล้มคนแรกได้อะคน2 3 4จะโคตรง่าย ทันปะเนี่ย ไม่น่าทัน ไอ้ลีออน ลีอองเป็น เก้าอี้ดนตรีว่ะเฮ้ย น่ามีไม้อยู่ทันปะวะเนี่ย ทันอยู่แล้วฮะ เขาน่าจะวิ่งไปช่วยจิวปะ ไอ้ไม่โดนได้ไงวะน่ะโอเคโอ้โหนึกว่าจะเกมไว ไม่ไหวละ ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ดีมากโคละแต่คนนี้เขาแตะเพื่อนไว้นี่จำไม่ผิด ไม่มีแทงหลังละแขวนคนนี้ต่อเลย <laughs> ตอนนี้แบบเจ็บสี่มีเกียวอะแล้วเครื่องนี้ก็ยังไม่เสร็จด้วยนะ ให้เขาแบบ ติดอุโมงค์มังกรได้ทันปะ ลองดูกันนะน่าจะทันอยู่ หมาตอนนี้แบบเล่นโคตรจะมั่วแล้วอะไม่เห็นใครเลย เครื่องนี้ไม่น่าอยู่อะนกไม่บินไม่รู้ว่ะ ใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ทำไมเสียงมันเหมือนมีคนปั่นอยู่วะเนี่ยโอเคให้เขาไปช่วยเลยผมไม่เห็นนะผมไม่เห็น <laughs> ว่า เฮ้ยนั่นไงโอ้เสียงใครวะน่ะเสียงจิ้วทำไมโอ้โหไปต้องให้คนแบบ นี่เดี๋ยวลีออน จะเอ๋ โอเค น่าจะอยู่ตรงนี้กันหมดแล้วนี่ไง regroup มันเพลินๆเลยอะ โอ้วะวิ่งฉี่วะแล้วคนเนี้ยนี่ไงจิ๋ว ลบไม้ซ้ายขวาวะ โอเค ได้จิ๋วนะจิ๋วเจ็บอยู่ด้วย คิดว่าไม่น่ามีแต่ยากอะโอ้ยเขาโดดเฉียงเข้าได้ไงวะเนี่ย คือผมไม่เคยทำได้เลยโดดเฉียงกันอะ นี่จะวนต่อหรือว่าไง ไอ้ยิ่งได้มีไม้อยู่ เฉ สวย ถ้าอุ้มจะทันวะเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย อีเขาเด็ด แตะเครื่องดีกว่าคนนั้นอะ ลองแบบฝืนไปหา เขาเด็ดเนาะน่าจะทันอยู่ วิ่งไปหาเลยอะ เสานี่น่าจะทันอยู่อะ นี่ไงคอเด็ดอยู่ตรงนี้เครื่องระเบิดด้วย เขาติดปากกำบังหมดละ มาเพื่อนมีเวลา30 วิ ไอ้เหี้ยว่ะวิ่งไปล้อหมูแล้ว ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก มันเนียนตรงไหนวะเพื่อน คนนี้หลบแล้วฮะ ปาบ <laughs> โคตรสุดโคตรจะโกงมา ไหนต่อ คอมพิวดินแล้วอ่ะเดี๋ยว <laughs> คือถ้าผมแบบไล่หาเมกกะลิออนน่าจะ เกมไวอยู่นะแต่แบบโอเคให้เกมยืดเยื้อดีนิดนึงพอได้อยู่เสียงใครเนี่ยโอ้โหลีออน มันโดดได้ไงวะเนี่ย พังกัน น่าเป็นหน้าต่างอะ ลีออนมีตายากกันนะ ไม่ซ้ายขวา โอเคให้เขาฮิวกันไปก่อนนะ ไอ้บ้านเล็ก โดดไปข้างในเลย จะอี ผมเห็นหมดนะ เอาดิปะ <laughs> แต่คนนี้จำได้ โอเคคิดว่าเขาคงไม่น่าฮิวหรอกฮะเขาน่าจะรู้แบบ รู้แล้วว่า <laughs> มันฮิวไปก็มีประโยชน์อะเพราะผมเล่นสายแบบตีลมอย่างเงี้ย ปั่นอยู่ไหนวะเนี่ย เครื่องนี้สกิดไว้ก่อนน่าจะได้อยู่ อีเครื่องที่สองกำลังเสร็จเอาดิมาผมน่าจะคุมเกมได้อยู่เฮ้ยใครเนี่ย อีเขาเด็ด นี่อะไรเนี่ยตายยากปะ อะไรวะเนี่ยโอเค ถ้าจิวไปช่วยนี่คือแบบโคตรอิ่มอะเอาดิ ลีออนคนนั้นอะมีใครช่วยไหม เฮ้ยเสียงเม็ก ผมจำได้อยู่โอ้ ไอ้จิวโอ้ไม่ได้เลยไม่ติดไล่เม็กก็ได้ ไม่เป็นไรพอได้อยู่ ไอ้ลีออนไอ้เคนเนดีลงไม้ซ้ายขวาป่ะ <laughs> ขวา ยืนมองหน้าเลยนะ ปล่อยละไล่เม็กดีกว่า ให้เขาแบบเสียไม้เล่นไป เวท อะไรนะเมื่อกี้มองไม่ทันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <laughs> เอาไปไม่เป็นไรเมื่อกี้แบบงงอะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยภาพตรงหน้าคือแบบอยากจะเชื่อสายตา ไอ้ <laughs> เจอพี่หลอกไฟอะกับ <laughs> เขาจะ regroup อยู่ไหนนะ ลองฝืนมาแขวนอันนี้ด้วย น่าจะได้อยู่ คิดว่าจิวกับเขาเด็ดน่าจะติดอะ น่าจะปั่นอยู่แมทดีปะ ไม่มีไม่เห็นเลย เข้าตู้ปะเนี่ย ไม่มีใครเลย กระทืบคนนี้ไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่าเขายังเล่นอยู่โซนนี้เปล่านะ แต่กระทืบไว้ก่อนนะก็ไม่เสียหายเลยที่ออนอยู่ไหนวะ หลังบ้านเล็กปะ ไม่มีเอ้ยนี่ไง จิ๋ว จี <laughs> คือว่า add-on ทัศนทุทิศของเรนอะผมว่าโคตรสุดละ คือใครก็เนียนไม่ได้ใครก็วนไม่ได้อะ หมา กลับไปรอบนึงจะเอ๋ <laughs> มา คนนี้ตายหรือยังไม่รู้ฮะ ขอลองหาคนก่อนนะเฮ้ยอยู่เครื่องนู้น ลองฝืนอุ้มไปดูทันปะวะเนี่ย เฮ้ถ้าไปเสานู้นจะทันปะวะ ลองดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าเขา regroup กันปะเนี่ย ฝืนมาเสานี้แหละน่าจะ regroup กันอยู่จริงๆอะเห็นเขาฮิวกันอย่างเงี้ย นี่ไงฮิวมันอื้อเลย คือสองคนนี้เขาติดปอกกำบังของเราอะ โอเค แต่ผมไม่เห็นลีออนอะอยู่นี่แหละในตู้อะน่าจะในตู้แน่นอนจะเอ๋ <laughs> <laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วเสาอยู่โคตรไกลทันปะวะเนี่ยไม่รู้หลุดไปแต่ลองดูกันทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่หุ้ยเกือบ เฮ้ เขาเด็ด คือไม่รู้ว่าเสาที่ใกล้สุดโอเคหลังรถเครนน่าจะทันอยู่ไอ้หลุมเห็นละคนที่ไม่ดิ้นแล้วอะ <laughs> ไม่ถูกไม่ดิ้นแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ขัดขืนเลยทั้งนั้นโอเคเราก็ทุบหลุมนะ นี่หมุนตัวโชว์รอบหนึ่งเท่ปะ แม่งเลยกระทืบหลุมไม่ทัน โอเค โอ้ผมเจอ แหล่งม่วงว่ะว่าทำไมเขาเล่นกันแปลกๆแล้วเขาอุ่นเจแดงมาด้วยเนี่ยไอ้ตาย จีเพื่อน